สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับ เป็นจังใดน้อพี่น้องครับผมเมื่อคืนนี้ลาวพัฒนา ก็ได้ออกมาเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องก็คงสิทราบดีแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะผู้โชคดีผู้โชคผู้หมานพี่น้องนะครับ พี่น้องครับพ่อใจดีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับแนวทางโตฟัน ก็เฮ็ดให้พี่น้อง อ่าเสียความรู้สึกจักหน่อยอยู่พี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ว่าเป็น จังไดสามชุดที่พ่อใจดีให้นี่จังไดมันก็ต้องมาพี่น้องนะครับ มันมาสับวางกันพี่น้องห้ากับแปดกับสอง สอง แปด ห้าอย่างนี้พี่น้องแต่สามมันบ่เดินในเฮาพี่น้อง นะครับพ่อใจดีก็มาเป็นว่าดีที่สุดเลยพี่น้องนะครับ แนวทางออกศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ ห้าพี่น้องนะครับ สามมาขันสามบ่ยางหลักร้อยตัวนี้บ่ยางให้ไอ้หลักตัวนี้บ่ยางให้เฮาพี่น้อง นะครับ บ่ยางเลยพี่น้องนะครับ ถ้ายางพี่น้องถ้าสามบ่ตัวใดก็ได้แต่ว่าบ่เป็นสามพี่น้องยังได้กับโป๊ะเชะพี่น้องนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้องแปดสองกับแม่นแปดห้ากับแม่นพี่น้องแต่มันสลับวาง พี่น้องนะครับบ่เป็นหยังพี่น้อง นะครับ พอจะดีสิทำให้ดีกว่านี้พี่น้อง นะครับ แต่ก็ยังดีมีชุดเต็มประคองให้พี่ให้น้องเอาทุนขึ้นอยู่พี่น้องนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็มีชุดเต็ม เฮ็ดให้พี่น้องมีความหวังอยู่พี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตาม งวดที่สิบพี่น้องเก้างวดติดติดพี่น้องนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สิบสิผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้องนะครับพ่อใจดีที่ตั้งใจชุดฟันให้พี่น้องพ่อใจดีขอโทษเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับตัวฟันตัวรูดพี่น้อง นะครับ เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับเพราะว่าตัวฟันในในชุดเต็มมันมีห้ากับแปดพี่น้อง นะครับเนาะแปดมันน่ามาที่สุดพี่น้อง น่าลุ้นน่าลงทุนที่สุดพ่อใจดีตัดสินใจ พี่น้องนะครับ ตัดสินใจเอาแปดถ้าพ่อใจดีตัดสินใจ ฟันห้า จังใดมันก็ต้องถือพี่น้อง นะครับยังไงก็ต้องถูกสามตัวนี้ต้องมี พี่น้องสามตัวนี้ต้องมีนะครับ นะพี่น้องก็ขอโทษขอไว้พี่น้องหลายๆพี่น้องมาตามต่องวดที่สิบพี่น้องมาตามต่องวดที่สิบกันเลย วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อ นะครับมกรา สองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่างนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องสี่กับเจ็ดนะ นะครับ พ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดพี่น้องนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่สิบเด้อพี่น้อง งวดที่สิบของพ่อใจดีนะครับพี่น้อง สิหยุดไว้ซ้ำนี้สิหยุดไว้เก้างวดหรือสิเดินหน้าต่อไปพี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นมาพิจารณากันพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางพ่อใจดี จะหยุดไว้ที่เก้างวดติดหรือว่าสิบงวดต่อไป หรือจะเดินต่อพี่น้อง สิย่างต่อหรือสิหยุดไว้งวดที่เก้าพี่น้องนะครับ มาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะว่าพ่อใจดี สิจับคู่ยังให้พี่ให้น้องเนาะนะครับพ่อใจดีนะครับจับคู่นะครับ พ่อใจดีจับคู่นะพี่น้องเนาะ นะครับ สี่ หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดพี่น้อง นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องจับให้จับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ พี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากได้ตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นพี่น้องนะครับอยากได้ตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นเด้อ นะครับ เข้ามา กลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องเดือนละสองร้อยบาทเข้ามาในกลุ่ม วี ไอ พี เดือนละสองร้อยบาทพี่น้องนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้องนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้องฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะผู้ใดไว้ใจพ่อใจดี มั่นใจพ่อใจดี ให้ตามเข้ามาในกลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องนะครับผิดหวังหรือเสียใจ เข้าไปเบิ้งพี่น้องนะครับ บ่ขาดทุนพี่น้องบ่เสียใจ นะครับ คุ้มบอกว่าคุ้มพี่น้องนะครับเอาพี่น้องต่อไปชุดที่สองนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นี่คือแนวทางของพ่อใจดีจัดให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย อยู่ที่พี่น้องสิพิจารณาเอาเองก็แล้วกัน ครับ พี่น้องมักกะจัดนะครับ ขัดกะพัน นะครับอยู่ที่พี่น้องสิพิจารณานะครับเนาะอยู่ที่พี่น้องสิ ตัดสินใจนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับงวดที่สิบของพ่อใจดี สิพาพี่น้อง ไปได้บ่พี่น้องนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ จับคู่สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้างวดที่สิบหยุดหรือไปต่อพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาได้พี่น้องนะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีกันพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีกันหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ